อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
อืม
ลาเต้ ใส่นมเยอะๆ มีอา
เหนื่อย
<laughs> น้องอยู่ไหนคะ น้องมาคาเฟ่ค่ะ มาคาเฟ่ที่สวนมะพร้าวค่ะ ครัวเจ๊ก้อยท้ายซอยค่ะทุกคน โอ้หมายลับๆของเรานั่นเอง อาหารอร่อยถูก
มาแล้วเหนื่อยนะ พี่ก้อยจะไม่เป็นแบบนี้ คิดว่ามาจริงๆนะเนี่ย
โอ้ยใส่ชุดฉวยมาเหรอคะ ใส่ชุดฉวยมาคาเฟ่โอ้โหกระโปรงมีความฟุ้งฟิ้งมากดูสิ จะไปไหนนั่นนะ เอาหนีไปแล้วหนีขึ้นฝั่งไปแล้วโอ๊ย ลูก อันนี้ไปไหน อะ อันนี้แม่ไปไหน เจอมะพร้าวเหรอ ไหนเจออะไรเจอมะพร้าวเหรอ ไหนดูซิมะพร้าวอ่ะ เอาไปทั่วไปทีบแล้วทุกคน หอยโอ้ยชีวิตเวรกรรมของข้า ลูกก็อยาก โอ้หาหอย ต้องมาแบกลูกอีก ลำบากลำบาก ชีวิต ลำเวร เสียแล้ว เมียหาหอยเหรอ โอ้โห ฉี่บนหอยด้วยอะ อะไรเนี่ย
ตัวน้ำเปล่าเรือไฟเรือแบบใช่ป่ะ